ค่ะ ค่ะเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์นะคุณผู้ชมคะตอนนี้ในห้องส่งของเรานะคะก็แน่นอนค่ะมีการเตรียมที่จะพูดคุยกันนะคะหัวข้อสำคัญแต่ละสัปดาห์ก็จะเปลี่ยนไปวันนี้เราจะเน้นในเรื่องของสุขภาพกันหน่อยกันละกันนะคะหลายคนบอกว่าสุขภาพไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกคนไม่เป็นอะไรหรอกเราทำงานกันก่อนดีกว่าเงินเยอะดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเอาเงินมารักษาตัวก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันซิโดยเฉพาะเรื่องของการประกันสุขภาพนะคะคุณใส่ใจมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะตอนนี้ที่บริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะเขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็เรายังไม่ได้คุยกันเลยนะคะว่าภาพรวมของปี 2556 เนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างทั้งธุรกิจโดยรวมแล้วก็ที่สำคัญก็คือของกรุงไทย-แอกซ่าเองด้วยนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติค่ะจากท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดนะคะคุณสายฝนสัจจศิลาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งนะคะที่ดำรงตำแหน่งสูงๆแล้วก็เป็นสุภาพสตรีนะคะอย่างที่เราคุยกันนะคะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามเรื่องของแน่นอนสุขภาพด้วยนะคะเพิ่งพี่ฝนเองบอกว่าให้ความสนใจมากเรื่องนี้
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของกรุงไทยเองด้วยนะคะถามเริ่มต้นเลยก็แล้วกันนะคะว่าในปี 2556 นี้เป็นยังไงบ้างคะโดยรวมตั้งแต่เริ่มต้นปีมาค่ะ
ก็เราเปิดตัว ปี 2556 ด้วยความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ
ค่ะ อืม
ทั้งในเรื่องของภาพรวมของธุรกิจที่เจริญเติบโตมากขึ้นแล้วก็การเจริญเติบโตโดยรวมของบริษัทของเราเองที่มีอัตราการเจริญเติบโตถึง
ค่ะ อืม
48%
โอ
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ
้
อันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึง
ค่ะ
แนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของคนไทยให้ความสนใจในเรื่องของการซื้อแล้วก็มองหาความคุ้มครองแล้วก็การประกันชีวิตมากขึ้น
โต 48% เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเราโตถึง 48% ปกติแล้วบริษัทของเราจะมีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมานะคะเราเติบโตอยู่ที่ประมาณ 37%
ค่ะ
แต่ปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึง 48%
มันเพิ่มขึ้นมาจากส่วนไหนคะ
ทุกส่วนเลยค่ะเรามีทั้งหมด
รวมกันใช่ไหมคะ
3 ช่องทางการจัดจำหน่ายช่องทางแรกเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านตัวแทน
ค่ะ อืม
ช่องทางที่2เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านธนาคาร
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางธุรกิจองค์กร ทั้ง 3ช่องทางมีอัตราการเจริญเติบโตที่ใกล้เคียงกันมาก
อืม
แล้วก็
อืม
เติบโตไปในทิศทางที่ดี
ค่ะ
ทั้งในแง่ของธุรกิจใหม่และในแง่ของอัตราความยั่งยืนของกรมธรรม์ที่เรามีอยู่ด้วย
อืม ค่ะถ้าเทียบ3ช่องทางเติบโตเท่ากันแต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ในการขายในปัจจุบันล่ะคะสัดส่วนเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ สัดส่วนการขายถ้าเป็นช่องทางตัวแทนจะอยู่ที่ประมาณ 63% ช่องทางการจำหน่ายผ่านธนาคารอยู่ที่ประมาณ
อืม
52% แล้วก็ช่องทางอื่นๆอยู่ที่ 5% ค่ะ
อืมคือจะเน้นธนาคารเยอะ เยอะที่สุดเนาะ
ธนาคารเราเน้นทุกช่องทางนะคะช่องทางตัวแทนเป็นช่องทางหลักของเราเป็นกระดูกสันหลังของเราก็ว่าได้
อืม อืม ค่ะ
แต่ปีนี้เนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านธนาคาร
อืม
มีอัตราการเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดมากนะคะอาจจะมาจากทิศทางแล้วก็แนวโน้มการซื้อของผู้บริโภคที่แตกต่างออกไปแล้วก็เข้าไปในธนาคารได้ง่ายขึ้น
อืมๆ อืม อ
แล้วก็เจ้าหืน้าที่ธนาคารของเรามีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นจากเมื่อก่อนมีเพียงไม่กี่พันคนปัจจุบันมีถึง
ม ค่ะ
9,000 คนในทุกๆธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศไทย
อืม อืมค่ะด้วยเหตุผลนี้นั่นเองและกลยุทธ์ล่ะคะถ้าพูดถึงกลยุทธ์โดยรวมก็ได้หรือว่าเอาเด่นๆของเราที่ทำให้เติบโตมา 48%แบบนี้นะคะแล้วก็ที่เราจะดำเนินการอีกปี56เนี่ยค่ะมีอะไรเด่นๆไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วกลยุทธ์ของเราก็มาจากจุดแข็งของเรานะคะจุดแข็งอันดับแรกของเราเลยก็คือเราให้ความสำคัญในเรื่องของบุคลากร
อืม
เรามีบุคลากรที่มีทักษะมีความสามารถแล้วก็มีพรสวรรค์
ค่ะ อืม ค่ะ
เราพัฒนาพวกเขาตั้งแต่วันที่เขาเริ่มงานกับเราจนถึงณวันนี้เนี่ยพนักงานส่วนใหญ่เป็นพนักงานที่เติบโตจากภายในผู้บริหารของเราในองค์กรนะคะเกือบ 100% นะคะเป็นผู้บริหารที่ได้รับการพัฒนาแล้วก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากพนักงานภายในขององค์กร
อืม
นั่นคือ
อ๋อไม่มีการเชิญจากบริษัทอื่นมาไม่
ไม่เราไม่เน้นนโยบายนั้นเลย
เน้นอย่างงั้นอา
เราเน้นการสร้างคนผ่านกระบวนการ
ค่ะ อืม
ผ่านคุณค่าทางองค์กรที่เรายึดถือ
ค่ะ
เราต้องการใจแล้วเราเอาความสามารถเข้ามาผสมผสานผ่านการพัฒนาและฝึกอบรม
อืม อืมๆ ค่ะ
จากหน่วยงานต่างๆทั้งในส่วนของ AXA Group เองที่ฝรั่งเศสแล้วก็ ฝ่ายดูแลสรรหาบุคลากรและฝ่ายอบรมของในประเทศไทย
ค่ะ
กลยุทธ์ที่2เป็นในเรื่องของความแข็งแกร่งของเราที่เรามีผู้ถือหุ้นเป็นบมจ.ธนาคารกรุงไทยและก็กลุ่ม
อืม ค่ะ
AXA
อืม
บริษัทประกันชีวิตและประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันนะคะ
ค่ะ อืม
นั่นคือความแข็งแกร่งของผู้ถือหุ้นทั้งสอง
อืม
อีกหนึ่งความแข็งแกร่งของเราก็คือเราเน้นการสร้าง หลักการแล้วก็สร้างมาตรฐานของการประกันชีวิต ผ่านการให้การบริการแล้วก็การขายที่เน้นคุณภาพเน้นความยั่งยืนของผู้ถือกรมธรรม์
ค่ะ
มากกว่าการเพิ่มจำนวนฝ่ายขาย
ค่ะ
มากกว่าการเพิ่มจำนวนตัวแทน
อืม
หรือว่ามากกว่าการหากลยุทธ์ใหม่ๆเพื่อมาเอาใจลูกค้าและดึงดูดลูกค้าเพียงระยะสั้น
อืม
กลยุทธ์เหล่านั้นเราจะไม่ใช้เราเน้นการเจริญเติบโตแบบยั่งยืนนะคะนั่นคือกลยุทธ์หลักๆและอีกหนึ่งความแข็งแกร่งของเราที่ทำให้เราสามารถมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องรวมทั้งสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในการบริหารงานได้ดีซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม
6.4% ซึ่งถือว่าต่ำมาก
ค่ะ อืม
เมื่อเทียบกับอัตราการเจริญเติบโตของยอดขายที่
ค่ะ
48% อันนี้เป็นตัวเลขที่สวยงามค่าใช้จ่ายลดลงแต่ว่ายอดขายเพิ่มขึ้น
อา ค่ะ
อันนี้มาจากระบบการบริหารการจัดการและการควบคุมใช้จ่ายค่าใช้จ่ายหรือว่า
อืม
good governance
อืม
แล้วก็การทำงานแบบโปร่งใสของบริษัทของเรา
ค่ะ
ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเดินมาถึงตรงจุดนี้ได้อย่างมั่นคง
อืม
พร้อมกับการเจริญเติบโตของทั้งฝ่ายขายเองแล้วก็ขององค์กรเอง
อืม อืมคือเราเนี่ยเติบโตแน่ๆเรามีหลายๆปัจจัยนะคะทำงานบูรณาการทีเดียวแต่ทีนี้ภาพรวมของธุรกิจเองล่ะคะมันเติบโตไปพร้อมๆกับการดำเนินการของเราหรือเปล่าอะคะ
ใช่ ในตลอดระยะเวลา 10 ปีตั้งแต่ดิฉันเข้ามาอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตดิฉันเห็นการเจริญเติบโตของธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ในอัตราที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยดิฉันเห็นคนไทยเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของความคุ้มครอง แล้วก็การซื้อประกันชีวิตมากขึ้น
ค่ะ อืม
ดูจากอัตราส่วนของประชากรที่ถือครองกรมธรรม์
ค่ะ
ที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 25% จากวันแรกๆที่ดิฉันเข้ามาในธุรกิจอยู่ที่ประมาณ
อืม
13% เท่านั้นเอง
อืม
อันนี้เป็นการเจริญเติบโตทั้งในแง่ของผู้ถือกรมธรรม์และก็ในแง่ของยอดขายของบริษัทประกันชีวิตโดยรวม
ค่ะ
นะคะก็เห็นการเจริญเติบโตแบบนี้ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมีปีไหนที่เห็นที่มี negative growth
ที่ตกลงมาไม่มีเลย
ใช่ไม่มีเลยค่ะ
อืมแล้วยังได้อีกเยอะด้วยเพราะเปอร์เซ็นต์นี่ยังเหลืออีกเยอะมาก
ยังมีอีกเยอะมากเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่จะเรียกได้ว่าเป็น ขุมทรัพย์ในเรื่องของการมอบความคุ้มครองให้กับคนในประเทศเลยนะคะ
ค่ะ อืม
อัตราถือครองกรมธรรม์ของเราถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นมาที่ 25% แต่เมื่อเทียบกับในประเทศในเอเชียประเทศอื่นๆในยุโรปในอเมริกาแล้วของเรายังถือว่าต่ำมาก
ค่ะ
ยังมีประชากรอีกต้อง 75%
อืม
ที่ไม่มีความคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นความคุ้มครองชีวิตหรือแม้กระทั่งความคุ้มครองสุขภาพ
อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตันนะคะหลายคนบอกว่าโอ้โฮโตเร็วอย่างงี้นะเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวจะตันแล้ว
ไม่มีตัน ถึงแม้ว่าลูกค้าของเราทั้ง
อีกเยอะ
100% ของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยจะมีกรมธรรม์ประกันชีวิตแล้วก็ตามแต่ธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่กรมธรรม์ประกันชีวิตเพียงฉบับเดียวความต้องการของคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ตามวิถีชีวิตตามช่วงเวลาของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ อืม
ความต้องการก็จะเพิ่มขึ้นการขายเพิ่มการซื้อเพิ่มหรือการหมด ช่วงอายุสัญญาของกรมธรรม์ฉบับเดิมก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ไม่มีทางตัน
อืมนะคะเลิกกังวลกันได้เลยนะคะแต่เมื่อกี้ที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะคะการที่จะเติบโตได้คือการคำนึงถึงสุขภาพด้วยมันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนอกจากตัวเราคำนึงถึงตัวเราเองเราห่วงใยสุขภาพคนอื่นก็จะเป็นที่มาของตรงนี้ด้วยนะคะเห็นว่าพี่สายฝนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเน้นมากนะคะยังไงบ้างคะมีความตระหนักในเรื่องไหนขึ้นมาถึงได้อยากให้รณรงค์ในเรื่องนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ จริงๆสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะคน
ค่ะ
เราซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยมาจากพื้นฐานของความรัก
ค่ะ
เรารัก ครอบครัวของเรา
อืม
รักลูกรักสามีรักคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คนที่เขารักเราเนี่ยเขาก็ต้องการให้เราอยู่กับเขาด้วย
อืม
บางครั้งเรารักคนอื่นจนลืมรักตัวเอง
อืมใช่ค่ะ
นะคะ มีกรมธรรม์ประกันชีวิตมีมรดกไว้สำหรับลูกหลานมีเงินออมไว้บางคนบอกว่าถ้าหากวันนี้เราจากไปลูกแล้วก็ภรรยาหรือว่าสามีคงไม่ลำบากแต่ลืมดูแลตัวเองเพราะลูกและภรรยาหรือแม้กระทั่งสามีของคุณก็ไม่อยากให้คุณจากไป
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นเราเห็นว่าการที่เรามีกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยที่คุณจะต้องปกป้องคุ้มครองตัวคุณเองด้วย
อืม
ต้องมีประกันสุขภาพด้วยเพราะว่าเมื่อเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณสมมุติว่าคุณทำงานมารายได้ดีมากเลยอยู่ในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงแบบนี้ใช้ชีวิตแบบ5ดาว7ดาวมาตลอดล้มป่วยทันทีเนี่ยไม่มีอะไรเหลือเลยแม้กระทั่งเงินที่คุณออมเอาไว้ในประกันชีวิตก็จะไม่เหลือ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้ามีประกันสุขภาพไว้เนี่ยเป็นเหมือนเงินสำรองเป็นเงินฉุกเฉินที่สามารถที่จะเอามาช่วยดูแลเป็นค่าใช้จ่ายที่จะไม่ไปกระทบไม่ไปกินเงินหรือว่าเงินออมที่คุณออมไว้สำหรับครอบครัวของคุณ
อืม ค่ะ
อันนี้จำเป็นมากกรุงไทยแอคซ่าให้ความสำคัญเรื่องของการรณรงค์ให้ลูกค้าแล้วก็คนไทยเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
อย่างที่เคย เล่าให้ฟังในครั้งที่แล้วที่เรามีคาราวานตรวจสุขภาพฟรีทั่วไทย
ค่ะ
เราทำมาแล้ว5ปีและยังคงดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
ในกิจกรรมนี้เราส่งเสริมให้คนไทยทุกคนแล้วก็ลูกค้าของเราเนี่ยค่ะเข้ามารับบริการตรวจสุขภาพฟรี
อืม
จะได้รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยร่างกายของคุณสุขภาพของคุณอยู่ตรงจุดไหน
ค่ะ
ควรดูแลอย่างไรอันนั้นเป็นการสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพซึ่งจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเรามีกิจกรรมในเรื่องของการออกกำลังกายส่งเสริมให้คนออกกำลังกาย
อืม ค่ะ อืม
เพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรง โรคมะเร็ง
ค่ะ
โรคหัวใจความดันเบาหวานที่เป็นโรคท็อปฮิตเลยในปัจจุบันอันนั้นเป็นเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ในส่วนของบริษัทประกันชีวิตเองดิฉันคิดว่าทุกๆบริษัทก็ให้ความสำคัญและก็มุ่งเน้นในการสร้างแบบประกันสุขภาพที่เอามาเป็นตัวป้องกัน
ค่ะ
จากความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะคะก็
อืม
หลายๆคนคงต้องหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น
อืม
แล้วมองหาประกันสุขภาพดีๆนะคะที่จะสามารถดูแลปกป้องคุ้มครองเงินที่คุณเก็บไว้ให้กับคนที่คุณรักได้แล้วก็ดูแลตัวคุณเองได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันคนไทยเนี่ยนะคะประกันชีวิตอาจจะซื้อแล้วแต่ประกันสุขภาพอย่างตัวที่พ่วงเข้ามาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการซื้อมากน้อยแค่ไหนคะยังน้อยอยู่หรือเปล่าเท่าที่ดู
ณปัจจุบันยังนับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยอยู่นะคะอยู่ประมาณที่
ยังน้อยใช่ไหมคะอืม
10-12% เองเมื่อเทียบกับกรมธรร
อ๋อ ค่ะ
ม์หลัก ในบริษัทประกันชีวิตในหลายๆบริษัทจะเน้นในเรื่องของการขายอนุสัญญาเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความคุ้มครองเนี้ยให้กับลูกค้าที่ซื้อความคุ้มครองหลักที่บริษัทของเราก็มีเราเปิดตัวอนุสัญญาเพิ่มเติมหลายตัวในปีที่ผ่านมาล่าสุดเราเปิดตัว
ค่ะ
Complete Health Solution ตัวนี้เนี่ยเป็นประกันสุขภาพแบบครบวงจร
อืม ค่ะ
คุ้มครองทุกโรคยกเว้นโรค
อืม
HIV โรคเดียวนะคะแล้วก็ให้ความคุ้มครองที่วงเงินสูงสุดถึง100ล้านบาท
อ๋อค่ะ อืม
คุ้มครองตั้งแต่อายุ 80 ปีแล้วก็รับประกันการต่ออายุถึง 99 99 ปีเรียกได้ว่าตลอดชีพเลยก็ว่าได้สำหรับกรมธรรม์ประเภทนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีเบี้ยประกันตั้งแต่กลุ่มลูกค้าระดับล่างจนถึงลูกค้าระดับ High End นะคะก็
อืมค่ะ
ถือว่าเป็นแบบประกันสุขภาพรูปแบบใหม่ที่ให้ความคุ้มครองที่แตกต่างที่สุดในตลาดแล้วณปัจจุบัน
อืม อันนี้ก็คือเป็นของปีนี้ด้วยหรือเปล่าคะกรมธรรม์ถือว่าเป็นกรมธรรม์รูปแบบใหม่ๆออกมา
ค่ะยังเปิดขายอยู่ ใช่ค่ะก็ยังเปิดขายแล้วยังมีกรมธรรม์ประกันสุขภาพอีกหลายๆตัวที่เราจะออกมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันอัตราค่ารักษาพยาบาลณปัจจุบันเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นอยู่ประมาณ
อ๋อคือเป็นตัวนี้ อืม ค่ะ
10-15% แล้วนะคะ
อืม
โรคร้ายๆโรคแปลกๆก็เกิดขึ้นเยอะนะคะ
อืม
แล้วก็คนไทยเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการประกันสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
มีสายโทรเข้ามาเพื่อขอซื้อประกันสุขภาพก็มีเยอะ
อ๋อเหรอคะ
เพราะเขาเริ่มตระหนักรู้ถึงความสำคัญ
อืม
ป่วยครั้งเดียวคุณรู้เลยว่าคุณจะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายมากน้อยขนาดไหน
อืมค่ะ
คนที่เคยป่วยเนี่ยจะต้องคิดถึงประกันสุขภาพ
อา
อือฮึ
ใช่ค่ะนี่เป็นที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นทางโฆษณานะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
นะที่เราจะเห็นอยู่ตอนนี้ว่าถ้าเห็นคือบางคนอยากจะรักษาพยาบาลแต่มันไกลเกินเอื้อมเหลือเกินนะวิ่งตามเท่าไรเนี่ยก็ยังไม่เข้าไม่ถึงในตรงนี้นะคะถ้าเรามีประกันสุขภาพให้ความจำกัดความนิดหนึ่งได้ไหมถ้าเกิดว่าเราซื้อประกันสุขภาพบริการที่เราจะได้รับนี่มีอะไรบ้าง
อือฮึ ถ้าเป็นตัว Complete Health Solution นะคะเราบริการ
ค่ะ
ตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับลูกค้าของเรานะคะ
อืม ค่ะ
บริการเลขาส่วนตัวนะคะแล้วก็สำหรับ
อืม
Complete Health Solution ของกรุงไทยแอกซ่าเราคุ้มครองทั่วโลกไม่ว่าคุณจะประสบอุบัติเหตุที่ไหนนะคะ
อืม ค่ะ
เรามีบริการจากโรงพยาบาลเครือข่ายของเราดูแลให้บริการคุณทั่วโลก
อืม
แล้วก็ติดต่อครอบครัวของคุณทำเรื่องของการจองโรงแรมจองที่พักแล้วก็จองตั๋วเครื่องบินส่งครอบครัวของคุณเข้าไปหาคุณไปหาคุณในประเทศนั้นๆได้เลยนะคะนั่นคือบริการพิเศษของ
ค่ะ อืม
Complete Health Solution
ค่ะ
ที่นอกเหนือไปจากการรับประกันโดยไม่ต้องตรวจสุขภาพรับประกันทุกกรณี
อืม อ๋อ
นะคะ สามารถซื้อได้เลยภายใต้เงื่อนไขเราจะมีเงื่อนไขเราเรียกว่า Moratorium Underwriting
ค่ะ
เป็นระบบการอนุมัติกรมธรรม์สมัยใหม่
อืม
ที่เรานำมาจากทางประเทศในยุโรปจาก AXA Group ของเรา
ค่ะ
ก็คือถึงแม้คุณจะเคยป่วยมาแล้วคุณก็สามารถซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือกรมธรรม์ประกันสุขภาพของเราได้
อืม ค่ะ
แต่มีเงื่อนไขว่าคุณต้องไม่ป่วยในโรคเดิมซ้ำในระยะเวลา 2 ปีโรคนี้ต้องเป็นมาภายในระยะเวลา
อืมๆ ค่ะ
5 ปี แต่ถ้าก่อน 5 ปีคุณสามารถซื้อและได้รับความคุ้มครองได้เลย
อื ม อืม
ก็จะเป็นในเรื่องเขาเรียกว่า moratorium underwriting process
ค่ะ อืม
ที่เกิดขึ้นก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่เคยป่วยมาแล้วซื้อกรมธรรม์ประกันสุขภาพได้
อืม
ซึ่งในอดีตเนี่ยคุณไม่สามารถซื้อได้เลยถ้าเคยป่วยด้วยโรคร้ายแรง
อื ม ค่ะแต่ถ้าอันนี้คือแค่ไม่เป็นโรคเดิมเท่านั้นเองก็สามารถที่จะซื้อได้ภายใน 2ปี
ภายใน 2 ปีเราก็จะคุ้มครองคุณ 100% ถ้าคุณเป็นอีก
อ๋อค่ะก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปคุยกันได้ว่าอยากได้แบบไหนไม่ต้องได้แบบ
ใช่ค่ะ
Complete Health ทั้งหมดก็ได้ใช่ไหม Complete Health Solution ถ้าเกิดว่าบางคนคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นคือทุกอย่างคุยได้หมดเลยนะคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
พฤษภาคมใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นตัวใหม่ๆจะออกมา
ในเดือนพฤษภาเราจะมีอนุสัญญาเพิ่มเติมออกมานะคะเป็นการประกันโรคร้ายแรงแล้วก็การประกันมะเร็ง
อืมค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดตัวในเดือนพฤษภามิถุนาแล้วเรามาพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดของผลิตภัณฑ์กันรับรองไม่เหมือนใครในตลาดแล้วก็รับรองว่าลูกค้าจะต้องถูกใจแน่ๆเลยตอบโจทย์เพราะว่าเราทำงานวิจัยมา1ปีเต็มๆเพื่อให้รู้ได้ว่าลูกค้าต้องการอะไรในกรมธรรม์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ได้ ค่ะ อืม อืม
คนไทยทุกคนบอกว่าฉันยังไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าคุณจ่ายฉันให้เต็มวงเงินที่ฉันต้องการก็พอแล้วนะคะแต่เราให้มากกว่านั้น
อืม อืม ใช่
คุ้มครองทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ เงินของคุณที่คุณเก็บเอาไว้ออมเอาไว้ด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวอาจจะได้มาคุยรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารูปแบบใหม่เป็นอนุสัญญาตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อือฮึ
ทีนี้ล่าสุดนี่เห็นว่าได้รับรางวัล Innovation Award นะคะเป็นของโครงการ Facebook Hearts in Action ตรงนี้ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะคุณผู้ชมคะ3ปีซ้อนเลยสำหรับได้รับรางวัลตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ Innovation Award เป็นโครงการเรียกว่ารางวัลนวัตกรรมดีเด่นนะคะของ AXA Group เนี่ยโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรในองค์กรทั่วโลกนะคะกว่า
อืม
130,000 คนทั่วโลกนะคะหันมาให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในด้านของการบริการการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม อืม
และการทำประโยชน์เพื่อสังคม
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยเราส่งโครงการเข้าประกวด3ปีซ้อนเราได้รับรางวัลทั้ง3ปีซ้อนรางวัลแรกก็คือปกกรมธรรม์ผ้าทอมือถ้าเคยจำได้ที่เราเปลี่ยนปกพลาสติกเป็นผ้าทอมือ
อืม อืม ค่ะ
อันนั้นได้รับรางวัลในระดับเอเชียแปซิฟิกชนะญี่ปุ่นชนะออสเตรเลียแล้วก็ชนะ
อืม
ได้รับคัดเลือกให้เป็นโครงการนวัตกรรมดีเด่น 24 โครงการ
อืม
ไปแสดงใน Innovation Marketplace ในประเทศฝรั่งเศสอีกโครงการหนึ่งเมื่อปี
ค่ะ อืม
2011 คือโครงการคาราวานตรวจสุขภาพฟรีทั่วไทยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วในปีนี้เนี่ยเรามีโครงการกรุงไทย AXA Heart in Action Facebook
อืม
เป็นFacebook ที่เปิดเพื่อเป็น community เล็กๆให้คนเนี่ยหันมารณรงค์สร้างความตระหนักรู้สร้างความเข้าใจในเรื่องของการทำประโยชน์เพื่อสังคมบางคนคิดว่าการทำประโยชน์เพื่อสังคมคือการเอาเงินไปบริจาคที่โรงเรียนเอาเงินไปบริจาคที่สถานสงเคราะห์เลี้ยงเด็กกำพร้าหรือการให้ทานมันไม่ใช่เพียงแค่นั้นการทำประโยชน์เพื่อสังคมในวงกว้างเนี่ยมันกว้างยิ่งกว่าการให้ธรรมดา
ค่ะ อืม อืม อืมอืม
มันไม่ใช่เป็นการให้แบบ การกุศลแต่มันเป็นการให้โอกาส
อืม ค่ะ
ในกรุงไทย AXA Heart in Action Facebook เนี่ยเรารวบรวมเรื่องราวของการให้ทั้งความรักการให้โอกาสการให้สิ่งดีๆ
อืม อืม
ผู้คนในสังคมแล้วก็แฟนคลับของเราก็เข้ามาแบ่งปันเรื่องราวของการให้เลยกลายเป็น
ค่ะ อืม
จากการเป็น community ออนไลน์เล็กๆ
ค่ะ
ปัจจุบันเป็น community ที่ใหญ่มากและได้รับการคัดเลือกจาก
อืมๆ
กลุ่ม AXA ในระดับเอเชียว่าเป็นรางวัลนวัตกรรมดีเด่นในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการช่วยสังคมประจำปีนี้
อืม ค่ะ อืม อืม
ค่ะแล้วกำลังส่งเข้าประกวดในระดับโลก
ค่ะก็คือใครสนใจอยากเข้าไปดูข้อมูลก็
ค่ะ
Facebook เข้าไปดูได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
กรุงไทย AXA AXA Heart in Action Volunteers นะคะเติม S
อานะคะ นั่นคือทาง Facebook นะคะหรือว่าถ้าเป็นทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
www. กรุงไทยแล้วก็ขีด
ขีด
AXA AXA นะคะ
AXA ค่ะ
.co.th หรือว่า
ค่ะ
ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์นี่คือโทรไปได้
ใช่ได้ค่ะที่ 026894800ค่ะ
อันนี้ในเวลาราชการ
ในเวลาราชการนะคะ
นะคะถ้าเป็นเบอร์สายด่วน 24 ชั่วโมงของกรุงไทยแอคซ่านี่จะเป็น
สามารถใช้เบอร์เดียวกันได้ค่ะ
อ๋อเบอร์เดียวกันได้เลยอะนะคะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมคะที่กำลังชมรายการของเราอยู่ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากให้ทุกคนห่วงใยสุขภาพรักตัวเองรักสุขภาพจะได้รักครอบครัวรักคนที่คุณรักได้อย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะ
ค่ะ อืม
4-7 เมษายนนี้นะคะสามารถไปรับบริการตรวจสุขภาพฟรีกับเราได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิ
อืม ค่ะ
นะคะเรายังให้บริการ
อา
ทุกทิศทั่วไทยนะคะเสาร์อาทิตย์นี้เราอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ 4-7 นี้อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ค่ะ ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็เปิดรับทุกคนนะคะอยากรู้ว่าเราไปที่ไหนตรวจสุขภาพฟรีที่ใดสามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ดูสถานที่ที่เราไปที่เว็บไซต์ของเราได้
ทางเว็บไซต์ของเราเลยนะคะเราก็จะตรวจแบบรวมๆก่อนถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรอาจจะต้องไปเช็กอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ก็จะมีคุณหมออยู่ในบูธของเราให้คำปรึกษาได้เลยแต่ถ้าหากว่าคุณหมอมองแล้วว่าน่าจะมีโรคร้ายแรงหรือว่าจำเป็นจริงๆก็จะแนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล
อยู่ในนั้นให้คำปรึกษาได้เลย อ๋อ อืม อืมนะคะเดอะมอลล์บางกะปิโซนด้านล่างเปล่าคะชั้นล่างตรงโถง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโซนด้านล่างใช่ค่ะอือฮึ
ข้างล่างนะคะใครสนใจก็ได้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
อืม
026894800 ด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณสายฝนมากๆเลยค่ะ
4800 ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าเช่นเคยค่ะอาจารย์ประสิทธิ์คำเกิดนะคะมาอยู่กับเราคุยกันในเรื่องราวที่เป็นปัญหาของคุณผู้ชมนี่แหละนะคะช่วยกันแก้ปัญหา 023383831-3 เดี๋ยวกลับมาค่ะ